ดีลเนี่ยจริงๆเนี่ยจะต้องเริ่มเก็บเนี่ยวันที่ 30 มิถุนายนนะครับแต่ว่า ทางแคนาดาออกมาประกาศแล้วว่าจะมีการยกเว้นไปก่อน การยกเว้นข้อนี้ทำให้การกลับมาคุยกันระหว่างสหรัฐกับแคนาดาเนี่ยเป็นไปได้สูงมาก ทางแคนาดาเนี่ยในสมัยที่เป็นนายกรัฐมนตรีคนเก่านะคุณจัสตินทรูโดเนี่ยมีการออกกฎหมายเรื่องของการเก็บภาษี นะครับบริษัทดิจิทัลต่างๆ แล้วก็ต้องบอกว่าบริษัทเหล่านั้นถ้ามีรายได้เป็นรายได้ที่มาหารายได้ในแคนาดาเนี่ยจะต้องมีการจ่ายภาษีให้กับทางแคนาดาเนี่ย 3% นะครับเขาบอกเนี่ยฮะ 3% ที่จะโดนชาร์จบริษัทไหนก็ตามนะที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์มเนี่ยที่มาหารายได้ในแคนาดา เกิน 20 ล้าน Canadian dollar นะก็จะโดนเก็บนะครับต่อปีนะถ้าเกินนั้นก็จะโดนเก็บนะครับซึ่งจริงๆแล้วมันไม่แปลกนะภาษีอันเนี้ยใน UK นะครับก็มีการเก็บอยู่เหมือนกันนะก็มีหลายๆประเทศที่ทำแบบนี้นะครับแต่ว่าแคนาดานั้น คือเหมือนเป็นประเทศที่ติดกับสหรัฐนะต้องบอกว่าเขาก็ได้รับผลประโยชน์อันนี้ค่อนข้างมากนะสหรัฐก็เลยไม่ยอมนะครับกฎหมายข้อนี้ทรัมป์ไม่เห็นด้วยมากๆแล้วก็ทำให้ทรัมป์เนี่ยโกรธแล้วก็ไม่พอใจแคนาดามากๆเพราะว่าทรัมป์มองว่าบริษัทในสหรัฐจะเสียเปรียบโดยเฉพาะบริษัทที่เป็นดิจิทัลแพลตฟอร์ม ไม่ว่าจะเป็น Microsoft Meta หรือ Alphabet อย่างเงี้ยฮะแน่นอนรายได้ทั่วโลกเนี่ยมันสูงอยู่แล้วแล้วก็รายได้จากคนแคนาดาค่อนข้างสูงภาษีต้องบอกว่าหลายพันล้านดอลลาร์เลยทีเดียวเพราะว่า รายได้เขามหาศาลนะเก็บ 3% นี่ก็ถือว่ามหาศาลดีลเนี่ยจริงๆเนี่ยจะต้องเริ่มเก็บเนี่ยวันที่ 30 มิถุนายนนะครับแต่ว่า ทางแคนาดาออกมาประกาศแล้วว่าจะมีการยกเว้นไปก่อนการยกเว้นข้อนี้ทำให้การกลับมาคุยกันระหว่างสหรัฐกับแคนาดาเนี่ยเป็นไปได้สูงมากมาดูไล่เรียงกันรายละเอียดนิดนึงนะเขาบอกว่ารัฐมนตรีคลังของทางแคนาดาเนี่ยออกมาบอกว่าอันนี้เป็นจุดเริ่มที่ดีนะการยกเว้น DST เนี่ย Digital Service Tax เนี่ยทำให้แคนาดากับทางสหรัฐเนี่ยกลับมาสู่การพูดคุยกันได้นะก็เป็นทิศทางที่ดีนะทรัมป์เนี่ยออกมาพูดตั้งแต่วันศุกร์แล้วนะครับว่าถ้าแคนาดายังเก็บภาษีอันนี้อยู่นะสหรัฐกับแคนาดาจะไม่มีทางเจรจาต่อรองกันได้เลยนะเพราะว่าจบกันไปเลยนะแล้วก็ทรัมป์แล้วก็มิคคานีนะซึ่งเป็นนายกรัฐมนตรีของทางแคนาดาเนี่ยจะมีการพูดคุยกันแล้วก็ตกลงเรื่องภาษีการค้ากันใหม่นะครับทำให้กรอบของ tariff เนี่ยอาจจะถูกขยายนะเฉพาะแคนาดานะฮะกับสหรัฐเนี่ยอาจจะดีลกันให้จบภายในวันที่ 21 กรกฎาคมนะแต่ว่าประเทศอื่นๆเราทราบกันดีอยู่แล้วนะ deadline มาอยู่วันที่ 9 กรกฎาคมนะเขาบอกว่าสหรัฐก็มีบางอย่างที่ต้องบอกว่าขึ้นกับทางแคนาดาเหมือนกันเพราะว่าแคนาดาเนี่ยเป็นประเทศที่นำเข้าสินค้าจากทางสหรัฐปีหนึ่งถึง 440,000 ล้านนะ สหรัฐส่งออกไปแคนาดามากที่สุดในโลกแต่ว่า สหรัฐก็เป็นประเทศผู้บริโภคที่มากที่สุดเหมือนกันนะก็ต้องบอกว่านำเข้าจากแคนาดามาถึง 477,000 ส่งออกไปขนาดนี้ก็ยังขาดดุลการค้ากับทางแคนาดานะสำหรับทางสหรัฐ